คืนหนึ่งที่เงียบงันดวงจันทร์ทอแสงนวลผ่านหน้าต่างบานเล็กเข้ามาในห้องของหมอนารา เธอนอนอยู่บนเตียงกอดหมอนใบโปรดแน่นราวกับว่ามันคืออ้อมกอดที่เธอโหยหาน้ำตาเอ่อคลอเบ้า แต่รอยยิ้มเล็กๆยังคงประดับบนใบหน้าของเธอมันเป็นรอยยิ้มที่บอกว่าฉันไม่เป็นไร แม้ว่าหัวใจจะรู้สึกเหงาจับใจ ในเวลาเดียวกันนั้นเองไกลออกไปกลางป่าลึกภูผานายทหารหนุ่มผู้กล้าหาญกำลังนั่งอยู่ริมกองไฟที่กำลังลุกโชนแสงไฟเต้นระริกบนใบหน้าของเขาในมือของเขาคือกองจดหมายเก่าๆที่ถูกอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าสายตาของเขาจับจ้องไปยังตัวอักษรเหล่านั้นราวกับกำลังมองเห็นภาพความทรงจำที่อบอุ่นนารายังคงกอดหมอนใบเดิมเธอหลับตาลงภาพของภูผาในวันวานผุดขึ้นมาในห้วงความคิดวันที่พวกเขายืนเคียงข้างกันใต้ต้นไม้ใหญ่หัวเราะอย่างมีความสุข ภูผาเองก็จมอยู่ในภวังค์จดหมายในมือทำให้เขานึกถึงเสียงหัวเราะสดใสของนาราและคำสัญญาที่พวกเขามีให้กันภายใต้แสงดาวแม้จะอยู่ห่างกันคนละที่แต่ดวงจันทร์ดวงเดียวกันนี้ก็เป็นพยานให้กับความรู้สึกของพวกเขาความเหงาที่เชื่อมโยงสองดวงใจเข้าไว้ด้วยกันนาราเอื้อมมือไปหยิบกรอบรูปเล็กๆข้างเตียงรูปที่เธอถ่ายคู่กับภูผารอยยิ้มของเขาในรูปทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยภูผาเก็บจดหมายลงในกระเป๋าเสื้อแล้วหยิบสร้อยคอเส้นเล็กๆที่มีจี้รูปหัวใจออกมามันเป็นของขวัญจากนาราที่เขามักจะพกติดตัวเสมอคืนแห่งความเหงาจะผ่านพ้นไปความรักและความผูกพันจะยังคงอยู่เป็นพลังให้ทั้งคู่ก้าวเดินต่อไปจนกว่าจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งภายใต้แสงจันทร์ดวงเดิม